ข้าวแกงที่ถูกต้องร้านเจ๊ขาวคูขวางเธอขายมายาวนานมากกว่าสิบหกปีแล้วเมนูแต่ละวันไม่ต่ำกว่าสามสิบเมนูเธอแลแกงโกยนำแกงแกนแกนคนคนน่ากินมากเธอลวกยอดเทียมก็คือทุดยอดกินกับน้ำพริกได้แรงปลื้อนี่เธอไปถึงคือสั่งไม่ทันคาดคำเธอว่าแม่ค้ามัดทุ่งจัดเลียวทำเร็วนะเธอถึงราคาที่ทิพอาทิพอกทิพนี่เธอไอ้ครัวดูกหมูน่ากินนะเธอถึงเครื่องนี่เธอว่านั่นนะเธอแลตั้งอยู่เป็นทุ่งเป็นทุ่งเธอยิบได้เลยเธอเธอยากอร่อยอ้อยปลาโลนากินมากพระต้มส้มเนื้อดุงดุงเลยเธอแกงอ้อยคือทุ่งเทนี่แกงคั่วปลาดุกใบราเธอว่าแกงไก่กับหน่อไม้มีเพปูผัดผงกะหรี่กุ้งผัดวุ้นเส้นอ้อยหมูทอดก็คือมีทุกรสเลยนี่เธอนี่เครื่องในเธอน่ากินนัดตระกูลล้นอะไรพันนี้ก็มีเธอนี่ปลาซ้ำรสอ้อยต้มไก่ขี้มินหมูหวานแกงส้มปลาพงเธอว่ามีทั้งเพเลยไม่รู้อีบรรยายว่าปลื้อเร็วเธอว่ามากนัดสารพัดเมนูเลยนี่เธอถึงร้านเขาเปิดประมาณบ่ายสามเธอว่าเปิดทุกวันเที่ยงว่าถึงปิดตอนประมาณสามทุ่มเธอน่ากินทุกเมนูร้านตั้งอยู่ข้างๆตลาดสดคูขวางหน้าร้านทองจงเจริญเธอฉันชอบมากโรยถึงเครื่องได้แรงไปตาเธอ